กี่ยวอหย่างวะ
โอ้ตัวเลี้ยงหลังเลยครับนี่ โอ้
โอ้ย
โอ้ปลากด โอ้
<laughs> ปวดเลยนี่แหละมันกัดเบ็ดขาดอ่ะ เห็นบ่ครับ
โอ้ย ฮะ มันเด้โอ้ โอ้ โอ้ ใหญ่กว่าหมูนั่นอยู่น้อยหนึง
ใส่
โอ้ย
ปลาฉลาม
ดิ้นบักแหง
โอ้
โอ
ยเสี่ยวพันเลยเหรอมัน้ดิ้นแฮง
บุยเมนูแซ่บๆนะครับผมแกง ปลากดใส่หน่อไม้ส้ม
สวัสดีครับผมกับคลิปนี้อยู่กับบ่าวแบงค์พ่อใหญ่แป้นนะครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้พ่อใหญ่แป้นสิพามาใส่เบ็ดปลากดอีกคือเก่านะครับผมก็เป็นเบ็ดเบ็ดหลักนะครับ
ลองเบิ่งก่อนน้ำขึ้นเดียหน่อยแต่ตอนนี้
<laughs> น้ำก็ลงนะครับบัดนี้
ลงแห้งน้ำ
โอ้ยมันสิถือบ่ล่ะครับพี่น้องคลิปนี้
ถือว่าถือกระจิใจตัวได้จุ่มลงมาแล้วปะนี้
อืม หาเหยื่อขี้ไก่เดียนก็บ่ได้นะครับผม
ก็ได้แกงซะนอไม่สมนี่วะอยากไหม
อืม บัดนี้มาหา คลิปนี้ก็จะมาหาปลากดนะครับ เอาไปแกงใส่หน่อไม้ส้มนะครับผม
ว่าจะแกงเก็บวังหันมันบ่ได้แกงนะมีคนญาติเอาไปก่อน แต่บ่ได้
บางหัน
กินน่ะคิดอยากหลาย
บางหันเขาเจ้ามาถามซื้อนะครับผมโลหนึ่งพอดีเนาะ
เออ
ประมาณโลโลสองนี่แหละ
แม่น
ไอ้คลิปนี้ก็ มาใส่เนี่ยครับผม หมายเก้านี่ครับลำสะแทดเนี่ยครับผม
เนี่ยมันสิพอดีเห็นบ่ จากนี้มานี่ประมาณเกือบฟุตละฟุตหนึ่งพอดีเอามัด มัดเข้าเบ็ดนี่ก็ประมาณสัก เม็ดหนึ่ง ความยาวมันนี่
ครับเขาเบ็ดยาวนะครับผม
เขายาว อาศัยว่าเวลาเขาเสียบดินเข้าไปมันสิน้ำดินโดนมันดินหมดเดี๋ยวเขาก็จะเสียบอยู่ประมาณ
เสียประมาณนั้นอืมเกือบเกือบฮอดเขาเบ็ดนะครับนี่
เออเสียบซ้ำนี่
อ่า
พอเข้าเบ็ดมันสิลาบกับพื้น ถ้าน้ำไหลแห้งถ้าเขาเสียบน้อยถ้าเขามัดสูง ถ้าน้ำไหลแห้งมันก็จะปิว ปิว แต่ว่าก็ อันที่ขาดบ่ได้นี่ อันใส่ใส่เงี้ยหมูนี่มันหมูนี่มันต้องมีตะตะกัวนี่ทวงตะกัวลูกดางก็ได้ นี่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปหนีบแนนให้มันเลื่อนได้นี่เลื่อนได้เวลานั้นมันเลื่อนนะพี่ก็ได้เวลาเขาจะใส่เขาก็เขาก็ต้องเลื่อนไว้เลาะเลาะซ้ำนี่ซ้ำเบ็ดนี่
อ่า เลื่อนมา
เออ
รอรอใกล้ๆเบ็ดนะครับผมเพราะว่าปลาโมนี่
แมน
ปลามันส่วนส่วนมากมันอยู่กับน้ำไหลนะครับน้ำลึก
แมนมันสิกิน
มัน มันต้องใส่ตะกัวเพื่อทวงเหยื่อนะครับผม
ปลากับดิน แมน คันถ้าบ่ทวงเนี่ยมันสิฟูขึ้น นี่แหละ มัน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 ยาก
ขันบ่ทวงนี่เหยื่อมันจะฟูแต่
อ่า เนี่ยนี่ก็คือเก่าละ
อ่ะสำหรับเหยื่อนะครับผม
โอ้ยหมักตั้งสองมือดิจนเหม็นจนขึ้นฟองว่ะ เออจนจนมันสิละลายน่ะมันห้อนอากาศมันห้อนแห้งไหม
อากาศมันร้อนนะครับช่วงนี้
งงสิว่าต้องไปหมัก หมักประมาณหมักย้ำมือแรง คืนหนึ่งกับมือหนึ่งพอมันจะไปหมักโดน ถ้าอากาศห้อนเนี่ยมันมันมันละลาย นะ ไปเอา ทำ
อ่ะ ครับก็ได้เวลาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเย็นนะครับ
วันนี้
แต่ว่าแดดยังแห้งอยู่นะนะครับผม
น้ำกับสิบ่ไหลอาจสิน้ำนิ่งเพราะน้ำมันไหลคอยมันบกแห้ง
โอ้เหยื่อนี่
สุดยอดด้วยความเหม็นเลย
ความเหม็นอันนี้มัน
จะเป็นฟองอ่ะ
อันนี้มันจักมือเนี่ย
ซับสองหมื่นตัว ที่
หนึ่งคืนสองมือกำลังดี
มักยังมาเศร้าไหมเกาะไม่ต้องไปเกาะนี่หรอกเขาเกาะกลางก็ได้
เหม็นๆนะครับ
เอาซ้ำ นะ นี่
แล้วก็ ปักเลยครับหาบอลปักเลยแต่บัดทีเนี่ย น้ำลึกนะครับอยู่มันประมาณเคียงหน้าเอิกนี่แหละ มันเป็นห้องนะครับ บัดนี้พ่อใหญ่แป้นกับสีไส้ขึ้นไปพุ่นนะครับผม บอลน้ำไหลฟังทั้งพุ่นครับเพราะว่าน้ำมันลงแล้ว บางคลิปที่แล้วนะครับ เราใส่อยู่ ฟังทั้งนี้นะครับบอลเพิ่นวานแหอยู่นี่เนาะ ว่าตอนนั้นน้ำมันถ่วมมันลาดเบิด ที่นี่น้ำมันลงนะครับเขาเปิดบาน รอแต่เขาปล่อยน้ำให้อีกเทื่อนึงนะครับผม
ท่านอยากปล่อยดอก
จังคอยสิได้ใส่ ไม่อีกรอบ
มันนี่น้ำลึกได้ป่ะเนี่ย
อันนี้ก็ มาใส่
ได้ไปที่นี่ร้อยน้ำตื้นนี่มัน
ใส่เพราะว่าพ่อใหญ่แป้นอยากได้ปลาไปแกงใส่หน่อไม้ส้มนะครับผม คลิปนี้ เพราะว่าคลิปที่แล้วเพิ่นเขาเจ้ามาซื้อไปนะครับผมโลนึง คลิปนี้ก็มาหากินเองนะครับบัดที่เนี่ย
ที่ได้กินกับพวกค่อยได้กินน้ำเขาดอกอ๋อแต่คนอยากได้
บุยบักตงลิง
เลิกแค่นี้ป่ะเนี่ย
<laughs> บักตงลิงนั่งถาพ่อใหญ่แป้นนะครับ
แม่ง เลิกแค่นี้เนี่ย
เลิกแล้วนะ
นี่น้ำลำเลิกแค่นี้
เออ
นี่น้ำเชียงนี่
นี่ครับใส่เบ็ดน้ำลึกนะครับเคียงเอิกเลย บักตงลิงกับนั่งถานอนถานะครับ
มันหมู ไอเดียมันหมูมันคอหมูแห้งดีเดี่ยมยบยบ มักไม่ยากเด้มัก ซอยในหมูได้ต้อนขนาดนี้ก็
สูตรนี่ใส่หยังเนี่ย
บ่ได้บ่ต้องเอาสูตรอิหยังกันมากมายดอกคือหมักหมูใส่ไข่
หักหมูใส่ไข่นะครับ
ไข่เป็ดแห้งดีถ้าได้ไข่เป็ด
ขาว
ถ้ามีไข่เป็ดแห้งดี
อืม เพราะว่าปลามัก
อันนี้ไข่เป็ดบ่มีก็เลยเอาไข่ไก่
อ่าเพราะว่าปลามันมักขาว
แม่นทั้งข้าวทั้งเหม็นล่ะ
อ่าทั้งขาวทั้งหมิ่น อันนี้ใส่แค่ไข่นะครับผมมันหมูกับไข่แค่นั้น
ไม่ต้องไปมีวิธีตองอย่างกันมากมาย เอาจังสี่ล่ะ ใส่จังสี่ใส่จุ่มกันไว้ก็ได้ ไม่ต้องไปย่างไกลหรอก ไอ้วิวเห็นปะ ตายไหมแน่นอนนะเดี๋ยว
เนี่ยก็ใส่ที่อยู่ จักแสบบ่แสบนะครับผมตรงเลงถื่นจนเบิดแล้วครับนี่ <laughs> เหยื่อปลา เหยื่อมันหมูนะครับ ของมักปักตรงเลงนะครับ ไป
เกี่ยวเลย
โอ้ นะเอาอยู่บ่
ว่าเอาพวกเราก็ได้
ไปครับไปลุ่นปลาน้ำกันนะครับ เช้านี้ ฮะ
รอปิดบาน
เมียนเศร้าไหลเหรอ
เงียบกริบเลยว่ะ
นิ่งเลยเหรอท่าน
ทั้งมีถือด้วย
เปลี่ยง
ถือ
สงปลาถือเตะ
เออ ทั้ง
กันเบ็ดมันติ่งตึกตักตึกตักเลย
ยามแรกกัน โอ้ก่อนหิน โอ้ยเกี่ยวหินบ่ เอ้ย เกี่ยวเหี่ยววะ
บู
อืม
มาแล้วครับผม เยี่ยมหนึ่งนะครับ เสียงถืออีกเดียวนะ
ตัว
เลี้ยงหลังเลยครับนี่โอ้ยพันครับหลักไม่ไผ่เลยครับนี่ ตัวมันใหญ่ปันใดดอก
ใส่สิละ
กำลังพอต้มตัว เฮ้ย ต้มตัวนะครับนี่
อยากให้เราไปสุก
ปรากฏ เออ
ทำ เกี่ยวยากเลยนะ
ยังถืออีกเดียว โอ้ ปรากฏน้อยนะครับ
หลุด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  หลุดเกี่ยวหลุดไหล เอาน้ำขึ้นไหลไปสิ
น้ำย้อนครับเบอร์ปิดบาน
เอ้ยมันไหล วันนี้ไหลขึ้นบ่คุณ ลาดเลย บุกวาบเลยเหรอ แล้วก็เปิดบาน
น้ำย้อนครับนะครับ
แล้วก็เปิดบานแล้วนะ
ปิดบาน หมู่บ้านยังไม่เห็นปลายเบ็ดหลังนี้เลยเนี่ย
โอ้คือดินนี่ไง เออ
ยัง
โอ้ย
โอ้ปรากฏ กดหน่อย นึกว่าแต่สิโตใหญ่
เอาใหญ่อยู่ซ้ำเนี่ย หน่อยดิ พอตกเบ็ดกับมูไหล
ก็ได้ซ้ำนี่ละหมูตกเบ็ดก็
ทำนี่ละ ปลาใหญ่เร็วเตอะปลา
เป็นไง
เกี่ยว
เกี่ยวเด้
เกี่ยวหยาเกี่ยวหยาหยามันไหลปะ โอ้ยสับใส่ซ้ำกัน
โอ้ กดเลย ไอ้ซ้ำกันหมดเลยตัวไหน <laughs> ไอ้ซ้ำกันหมดเลย
โอ้หลังนี่
เป็นไร
ขาด ขนาดลีดนี่ขาดเลย
โอ้ยครับ หลังนี้ เขาเบียดขาดนะครับผม ไม่อย่างอ่ะมันคือฟุยโอ้มัน
โดนกัดแหละ แบบปลาถือ ปลากดถือบันนี้
นี่
กระจิแม่นปลาข้าวหรือว่าปลาอย่างกัดเลยเนี่ย กัดสะบัดที่เดียวขาดเลยเนาะ
นี่ครับ กัดเข้าเบียดขาดนะครับผม
โอ้ ดีดยังดี
คิดว่า
ถือปลา
ถือปลาปลา
ปลาใหญ่มากินต่อ
ปลากดน้อยนะครับบัดนี้ก็ปลาใหญ่มาสวบ
โอ้ตายตายตาย
บ่ปลาข้าวครับ ปลาดู
น้ำเพียงนี่ น้ำบ่เลิกดอก
อืม
โอ้นี่แหละนี่แหละไส้เวียดน้ำไหล
ใส่เบ็ดน้ำเลย
ลำบากอยู่
นี่แหละครับ
ไม่งั้นจะได้กินง่ายๆเลย
ลองน้ำนะครับผม น้ำเคียงคอพุ่น
สั่นใส่เบ็ดน้ำเลิก
เฮ้ย
เออ
เป็นไงคือบ่ บ่บอกหวยไหม
เป็นสิ
เอา บ่อยู่
นี่แหละมันกัดเบ็ดขาดอ่ะ เห็นบ่ครับ
โอ้ย
มันมากินตัวนี้ก่อน
ครับ
ไปกินตัวนี้ก่อน พอกินตัวนี้แล้วมันไปกินตัวข่างตัวที่ว่าเบ็ดขาดเนี่ย
แมนแมน
มันสิสวบเอาแล้วมันสิกัดเอาตัวนี้เลย
มูนเลยเนี่ยครับถือปลาน้อยก้อนนะครับปลากดน้อยแล้วบัดนี้ปลาใหญ่มาสวบ
เห็นบ่ นี่แหละนี่แหละสันนิษฐานต้องเป็นปลาตัวนี้
เธอว่าปลาหยัง
บ่ปลาโดกับปลาขาวบ่แม่นปลาโดหรอกปลาขาวหรอกกัดจังซี่
แม่นบ่
เห็นบ่ปลาโดแขวมันคมกว่านี้
อืม
มันบ่เป็นจังซี่ มันก็กัดแม่นแต่นี้ล่ะ กัดเอานี่เงี้ยงปลานี่ก็บ่กินนะ
เออ
ตัวนั้นคือสิตัวน้อยวะคือสิอมเลยวะ
อมเลย
เออ
เบ็ดกับอยู่ให้นะครับเนี่ย
โอ้เอ็นนิดหน่อยเนาะ
ไปเบิ่งคลิปเก่าได้นะครับ ที่ว่า ปลาข้าวมากินปลากดนะครับผมอมข้าปากจุลู ตายข้าหม่องนะครับ
เงียงคือว่าถึกเงียงเด้อ เงียงขาคอเอ้ยน้ำลึกบ่ค่อยอยู่ดอกแบงเว้นตาสิอยู่น้ำตื้น
แม่น
อยู่อยู่ ถ้าน้ำลึกนี่บ่อยู่
หน้าแรงเด้มัน อยู่ให้เนาะตัวนั้นเนาะ
หอยมันลากไปพอแห้งเลยนะลากเข้าไปหุ่นพร้อมเป็นเสียง เบิดว่ะ
ยังเขาเบ็ดขาดอีกตัวเนี่ย ลีดนะครับเนี่ยเส้นเขียวๆเนี่ย
โอ้คักเติบดีปลาตัวนี้ไหม เที่ยวกินจน ลาบคาบว่ะ ยา ขนาดลีดนี่เนี่ย
<laughs>
เออ ไม่อยู่อ่ะ
สะออนเลยครับผม บ่อยู่ดอกปลาใหญ่แห้ง ปลาใหญ่เหนียวบ่อยู่ครับ
โอ้
ขนาดลีดยังขาดเนาะ
ตามหลังอะไรแล้วมันบ่ถือ
ฮะ
อุ้ยถือ
นั่นเด้โอ้
เออทำนี่ละเพราะมันถือเพราะมันเบ็ดปลาดุดหลายหลัง
มันว่า ก็มีแต่ใส่ซ้ำนี่แหล้ว <laughs> น้อยแล้ววันนี้ปลาใหญ่มันมาสวบ
อืม
น้ำลงเราถือจะใส่น้อยแล้วทีนี้ เนี่ยไม่ใส่ซ้ำกันไปเลยครับผม
ขอให้ยัดตัวนี้
โอ้
โอ้
ใส่ซ้ำกันเบิดนะครับ <laughs>
แล้วก็นัดกันมาเที่ยวนะสูเนาะ นี่ตัวปลา
หมูใหญ่ไปใส่เบิดบ่เด้
ปลาข้าวปลาโดมันกิน
นี่แหละ
เนี่ย
น้อยๆซ้ำนี่แหละ ปลาใหญ่มันสวบขาดเครื่องไปเลย
เนี่ย แต่ว่ามันคือสวบแม่นแถว
ขันบ่อมตัว
เนี่ย สวบไตเงี้ยงเฉยเลย มันก็เสียวมันก็ยากเหมือนกันนะกันกลืนลงไปเงี้ยงข้าคออีกอย่าง
<laughs>
อยู่วะอยู่ให้ปะ โอ้
ใหญ่กว่าหมู่นั้นอยู่น้อยนึง
โอ้ ใส่ขึ้นบ้านหลายเติบ อืม
น้ำกระจายเลยครับผม
ถืออยู่ไหนลังนี่กูน่ะตัวน่ะ อ๋อตัวใหญ่วันไหนมันก็ดินแห้งแท้
ใจตัวปลาบุย
ปลาฉลาม
<laughs> ดินบักแหง
เอ้ยดินครับ ไม่เกี่ยวนะ
ดินบ่ปานปลาไง
เนี่ย โยกคอนๆ
เปล่า
ขาดว่ะ
โอ้ขาดอีกแล้วครับพี่ดอก มันก็ขาดเหรอ
กว้านเอ้า หลังนี่คือบ่แน่นคือยังเบ็ดที่ถอนอยู่บ่แล้วนี่แสดงมันกัดดึงอยู่
ปลาใหญ่อีกเลย
ปลาใหญ่กัด
โอ้
ตามหลังละ
ขาดสามหลังแล้วครับผม
โอ้
โอ
ยเกี่ยวคันเลยอย่ามันดินแฮง
้ ใส่สำคัญเบิด บ่ได้รุ่นบ่ได้บ่ได้รุ่นตัวใหญ่เลยครับเนี่ย
ตายเลยกู
มีแต่ใส่ซ้ำนี่แหละ
เนี่ยพอมันหลุดมันถึกมินมินสินะ
แม่น บัดนี้ก็รอปลาใหญ่ได้ทีเดียว
เราไปไงมากินตะของแท้
เออ หมูใหญ่มันลงไปกับน้ำลึกแล้วอะ
ลงถอยแล้ว
ว่าน้ำมันลดนะครับ
ปิดบาน
บึงลดบักจ้างไว้เลยคุณเป็นกันดำๆเลยคุณ ปิดบานแล้วมื้อเช้า เห็นบ่น้ำนิ่งเลยเห็นบ่น้ำมันไหลย้อนไปทางพุ่นย้อนไปทางประตูน้ำ
เพราะฉะนั้น มากักจ้าเล่นเลย
เบิ่งผลงานนะครับผม
โอ้ขับรถรุดเนี่ยบักหลายตัวดิแบบ
ปลา
ทั้งรุดทั้ง
สิบโตนะครับปรากฏ โอ้
ทั้งขาดทั้งรุดเนี่ยว่าธรรมดาเลย
จำ คลิปที่แล้วแต่ว่าหันมันตัวน้อยนะ <laughs> เอาละครับเมนูอะไรนะครับมื้อนี้ ตอนเช้า ก็นี่แหละครับ แกง ปลากดใส่หน่อไม้ส้มนะครับผม เดี๋ยวไปรับชมน้ำกันนะครับ
ว้าเจ้าหยังเข้าไปค้าในร่องของไม่แล้ว
เออนี่นะครับผมพระเจ้าปิดบานประตูนะครับ ว่าได้รุ่นเลย
คิดว่าแจกเลย
ปิดว่าสนิท น้ำเป็นบุญๆเลย
โอ้ย ได้กินสมใจอยากเลย
สมใจอยากครับ
ตัวใหญ่ว่าได้กินกินแต่ตัวน้อยๆเนี่ย
โอ้ย แกงปลากด ใส่หน่อไม้ส้มนะครับผม เสียบๆเลยครับเนี่ยอาหารอีสานนะครับผม
แล้ว เติมน้ำจังหน่อยน้ำมัน
ใส่น้ำเห็นน้ำมันแห้ง
เติมน้ำน้อยนึง
เอาไป ไปลูก เอามาแมวเดี๋ยวให้มั้ง นะ
ใส่น้ำพอได้สดนะครับ นี่ เสียบๆเลยครับผม
อันเนี้ยมันเนี้ยมันไม่เนี่ยแมวไม่ได้เมื่อ
มันมีไข่ตัวนี้ไหม
ฮะมีใครอยู่เตะ
นี่ขนาดตัวน้อยยังไข่ได้นี่
ในเรือตักมาบ้าง
มันอยู่เนี่ย อันเนี้ยเดียวไหม
โอ้ยขนาดตัวน้อยๆยังไข่นะครับผมปรากฏหนานี่ สุดยอดครับ
เสียดายบ่อึ้งเผานั่นเด้ไข่หลายตัวตัวนี้ไหมตัวนี้ไข่
แต่หันบ่มีปลาไงวะมีแต่ปลาน้อยเนาะ
หอมงาม
อ่ะอยากกัดไป
ได้กินแล้วได้กินแล้วอยากกินได้กินนี่
อยากกัดใช่ไหม
นี่ครับอยากกินก็ไปหากินนะครับผมหาอยู่หากิน
บ้านอยู่หมอปลาแดกเนี่ยเนาะ
เออ
หมอปลาแดกนี่เนี่ยตัวลงไปได้เลยเนี่ยปลาอยู่นี่
เออ
แม่นคุยดอก
เอาไม่กิน
เดี๋ยวลองลองซิมกัน
สีเบิงสีเบิง
ขาดยัง
มันกินเลยตั้งแต่ต้องเขาแสบเลย
อืมแซ่บแล้ว
โอ้ยแซ่บบักจ้างครับพี่ มีซีดพร้อม
ยอดยอด กาดตะไคร้ตู้
มันพันใส่เนาะ
นี่
อืม
นั่นในใส่
เดี๋ยวใส่ไปตู้เดี๋ยวเราเราปรุงสีไฟตู้ใส่
เออ ฝีมือไม่ใช่แดงนะครับผม
แมน มันสีหอมแบบแกงไส้นอไม่สมนี่บ่แม่นธรรมดาเด้นี่
โอ้หอมแท้
หอมดีว่ะครับ
เส้นผักอีตู
หอม
แล้ว
น่ากิน
หอมเลยครับผม สมใจอยากนะครับผม
ผมจะอยากคิดว่าอยากคิดว่าอยากแต่ว่าใส่ไม้ อยากกินอยู่
<laughs> แกง
แต่ว่ามีคน
ปลากดใส่หน่อไม้ส้มนะครับ
มีคนมาอยากเอา
แซ่บหลายครับเมนูนี้
กับข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียว
นี่ก็กินกับข้าวเหนียวนะครับผมอาหารหลายอย่างนะครับมีแต่บ้านๆเลยอันนี้ดักแด้นะครับ
เออ นี่ นี่ไวยากาศโอ้ยโมเมน
ไป ไปกาบนะ
<laughs> ดักแด้
ดักแด้นะครับ
อืม
นั่นก็ทอดไข่ใส่ปลาแดกครับอันนี้แกงไก่ใส่หน่อไม้นะครับผม
นี่ทอดไข่ใส่ปลาแดก นี่
ที่เด็ดก็ของคลิปนี้ก็นี่แหละ
นี่
อบไก่ทันได้สุก
ครับ
อืม โอไก่ว่าว อันนี้ละ
แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มครับผม
ของแท้
แซ่บๆนะครับผม มาเลยครับผมกินข้าวนำกันครับพี่น้อง
นะเริ่มแซ่บ
รีวิวจากพ่อใหญ่แป้นเอาสดด้วยคำแรก
มามา อืม เอามึงไข่มึงไข่ก่อนนี่ มึงไข่นี่
อู้นี่นะครับไข่ปลากดดำๆนี่ ไข่ปลาแนวนี้มันบ่เหลืองนะครับผมมันสิออกดำๆนะ
แต่ว่าให้แซ่บคือไข่ปลาคอบ่แซ่บดอก
คัน เออ
เห็นบ่
ไข่ปลาคอสีเหลืองไข่ปลาขาวนี่สีเหลืองนะครับปลากดมันสีไข่แหล่ๆนะครับ
นี่ไข่ปลา ปลาพวกนี้มันจะไข่แบบนี้แหละ
แม่น
สีแบบนี้
ไข่มันสีแหล่ตัว เป็นไง
อืม
บุ้ยแสบครับ มาครับผมกินข้าวนำกันนะครับผมเช้านี้นะครับ
อืม
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามช่อง Taibaanอบตนะครับผม แล้วก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เพื่อมีไอเดียแนะนำ เนี่ยครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ หาอยู่ให้กินอย่างเดียวนะครับ
งานก็บ่ได้เฮ็ด
<laughs> งานงานการกับบริเฮ็ดนะครับ
ว่าง ว่างงานสองเดือนแล้ว
สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผมหาปลา มาก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจังซี่แหละครับผมเมนูบ้านๆเฮา
เดี๋ยวนั้นก็อันมันหลายก็มีคนมาซื้อก็ขายก็ได้ค่าน้ำมันรถ
อ่า อืมคันถือหลายก็ได้ขายนะครับผมปลา
กินไปน้ำแน่ขายไปน้ำแน่ล่ะ
ครับมีเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ
มาครับผมกินข้าวนำกันครับ
มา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  กินตัวได้เวลา
บุ้ยเมนูแซ่บๆนะครับผมแกง ปลากดใส่หน่อไม้ส้ม